ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามาชมช่องแจ็คสามัญชนทุกท่านนะครับ มื้อนี้อยู่ที่สวนครับมื้อนี้เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งต้นกระท่อมนะครับผมเพิ่งลงดินได้3มื้อนะครับเดี๋ยวสิ ลองอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าระยะเวลาในการเติบโตของเขานะครับใช้เวลา ส่ำใดนะครับที่ดูแลแบบดีเลยนะครับ แล้วก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งกับ ต้นที่อยู่ ในฮ่มนะครับ ตัวนี้ต้นผมปลูกไว้ แดดลำไรนะครับบ่ทันอยู่ในแดดแต่ว่าต้นที่ปลูกในร่มนี่ครับ โตยากครับในช่วงตอน แรกๆผมปลูกไว้มันปลูกไว้ใต้ต้นไม้นะครับบ่ฮู้ว่าเขาต้องการแดดหยังหรือเปล่านะครับแล้วก็ยานคนมาลักนะครับที่สำคัญยานมันเสียนะครับยานมันหายนะครับแล้วเบื้องภายเบื้องต้นอายุ3มื้อกันไปครับ นี่ครับตัวนี้เป็นต้นที่ ลงดินได้ประมาณ3มื้อนะครับ นี่ครับเป็นการแดงนะครับ การแดงนะครับผมลงไปน่าจะประมาณ3ต้นนะครับ3ต้นครับลงไป3ต้นแล้วก็มีต้นเก่าต้นหนึ่ง นะครับ ขอคนแนะนำคือ เวลาเขาปลูกต้นกระท่อมเนี่ยครับนี่พื้นที่จริงๆครับขุดดินให้กว้างนะครับ ขุดหลุมให้กว้างเลยนะครับแล้วก็ ในช่วงแรกผมสิบ่ทันใส่ปุ๋ยนะครับผมสิเอาพวกนาดินนะครับ เอานาดินร่องบริเวณก้นหลุมก่อนนะครับแล้วก็ คอยนำต้นกระท่อมลงปลูกนะครับ ในช่วงแรกก็ถ้าปลูกกลางแดดให้เฮ็ดสแลมไปนะครับ บ่อย่าเพิ่งเฮ็ดให้มองอยู่แดดจัดหลายแห้งนะครับ แดดจัดแห้งมันบ่ค่อยงามนะครับนี่ครับผมตัวนี้เป็น ต้นที่อยู่แดดลำไรนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งต้นอีกต้นนึงนะครับ ครับในตัวนี้อยู่ในต้นที่มันแดดจ้านะครับเบิ่งนะครับ ใบใหม่นะครับนี่นะฮะเขายังฟื้นโตบ่ทันใดนะครับ ใบใหม่นะครับจำเป็นต้องเฮ็ดโต บังไว้นะครับนี่ผมเอาเลยเอานี่ฮะเอา ใบกล้วยนี่บังไว้ก่อนนะครับนี่นะฮะ ผมปลูก ทดลองให้เมือง3รูปแบบเลยครับ กลางแดดนะครับแล้วก็แดดลำไรนะครับไปเบิ่งอีกหมองนึงเป็นดินโพ่นนะครับไปเบิ่งครับ ครับตัวนี้ก็เป็นดินโพ่นนะครับตัวนี้ เป็นดินโพ่นนะครับปลูกไว้แดดกับบ่แห้งนะครับเป็นแดดลำไรนะครับ ออกไปตัวนี้เป็นหมานะครับตัวนี้เป็นหมา <laughs> บักเดียวนะครับแต่เป็นเขามากล่อง โดยเบื้องต้นที่อยู่ในแดดในลมเลยครับบ่ถือแดดเลยนะครับ ว่าสีเติบโตส่ำใดนะครับ ปลูกมาก็ใช้เวลาเกือบ2เดือนแล้วนะครับ เกือบ2เดือน นี่ครับตัวนี้เกือบ2เดือนแล้วครับ ถามว่าสาบ่ถือว่าสานะครับ เพราะว่า พอดีผมปลูกไว้ในนี่นะครับ ผมจ้างคนมาถางสวนนะครับ แล้วก็คนสวนเขาบ่ฮู้นะครับ นี่ครับแล้วเขาตัดหมู่นี้ไปนะครับ ตัดขาดนะครับ แล้วเขาก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับ งอกขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนตัดขาดก็สูงประมาณนี้นะครับ ตามจริงต้อง นี่ต้องประมาณนี้เลยครับ ต้องประมาณ เกือบเมตรแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ50เซนนะครับ50เซนขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก็งามอยู่ครับก้านแดงนะครับเห็นก้านแดงชัดเจนนะครับ กระท่อมนะครับ นี่แล้วก็ปุ๋ยใส่เป็นปุ๋ยคอกนะครับบ่ได้ใส่หยัง หลายนะครับ นี่คือสำคัญมันอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เฮ็ดให้ บ่ค่อยเจอแดดนะครับ การเจริญเติบโตก็เลยเป็นไปได้ช้านะครับ นี่นะฮะ ผมว่าที่ปลูกควรสิปลูกในแดดที่ลำไรนะครับ สิเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่นะฮะ กระท่อมก้านแดงนะครับ ครับจะได้ก็เอาคลิปมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ จะได้ก็ขอบคุณสำหรับการชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับผมนำนะครับ ฝากไว้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ คือช่อง เพจบ้านสวนสามัญชนนะครับ ไปติดต่อติดตามได้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ